ซึ่งเอกลักษณ์พิมพ์อ่ะช่างเดียวกับที่แกะ สมเด็จโตไหมล่ะช่างเดียวกันด้วย
อันนี้สังเกต
อันเนี้ย ผมบอกเลยนะ เนื้อแบบเนี้ย เก่าแบบเนี้ยพิมพ์เนี้ยคุณจะเล่นเป็นวัดเกตก็ไม่ผิด แต่ที่ผมบอกเป็นปู่อ้น เพราะว่า ผมอยู่ที่เนี่ยผมผมเห็นเนื้อปู่อ้นจนชินไง
อาจารย์สอนเข้าใจง่ายเรียนรู้ได้ไม่เบื่อ เก็บแบบนี้สบายใจครับเนื้อเน่าเก่า เนื้อเก่าจริง อาจารย์สอนได้เข้าใจง่ายและเห็นภาพทำให้ผมเข้าใจในการดูพระ
นี่คือสมเด็จที่ผมบอกคุณว่าเนื้อแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจพิมพ์ เป็นพิมพ์อะไรก็แท้เป็นพิมพ์อะไรก็ได้ตังค์ เป็นพิมพ์อะไรก็แขวนนะครับ ได้อย่างมั่นใจทั้งหมด
ลงกล้องมาแล้วใจจะละลายเลยครับ ขอปูอ้นหมื่นสองครับพี่คณาทิพย์
พี่พระปู่อ้นไม่มีราคาหมื่นกว่าบาทจะถูกกว่าเหรียญเพราะเนื่องเป็นไปไม่ได้ คือหลักหมื่นกว่าบาทกับพระปู่อ้นอ่ะ หมื่นกว่าบาท แล้วเอาง่ายๆเราเปรียบเทียบกันว่า สมเด็จร้อยปีวัดระฆังปีหนึ่งห้า กับพระปู่อ้นเนี่ย ต้องหยิบปู่อ้นก่อนแล้วร้อยปีเนี่ยจะมาหยิบเมื่อไหร่ก็ได้เพราะยังไงก็ยังมีแต่ปู่อ้นแท้ๆแท้ๆไม่มีให้เห็นแล้ว ตอนนี้ เห็นไหมครับคนเก็บกันเยอะขึ้นเก็บกันเยอะมาก เราไม่ได้ปัดทิ้งไม่ได้ตีเกแล้วเราก็จะเห็นสมเด็จปีเก้าห้าเนี่ย หลังหลากหลายรูปแบบ
มีหลังพิเศษด้วยครับอาจารย์
อันนี้ไงพิเศษนี่
อ่า
ที่เขาเรียกอะไร ที่มี ทายาทนายตำรวจท่านบอกว่าเป็นสัญญาบัตร
อ๋อ
นี่ครับ
ก็ ครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ย นะครับ ไม่ได้ขายนะ จะเก็บให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเก็บได้
โหตาแผ่นดินขอแบ่งครับอาจารย์ ขอแบ่งหลังยันพุทธซ้อนได้ครับพี่ได้ครับ
อ๋อนี่ อันนี้เป็นหลังยันนะโมพุทธายะ
กล้องนี้สองหมื่นผมปิดเอง
หา
โอ้โหพี่เบาเกิน
เมื่อก่อนได้นะแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ กล้องนี้สองหมื่นผมปิดเองแบ่งแบ่งแบ่งขอแบ่งครับพี่กีรายุทธ สวยดีครับพี่เสียมีคนบ้านใหญ่
อ้าว ก็อย่างนี้ครับ ตอนนี้ไปเดินสนามหรือเดินศูนย์พระเครื่องไม่เจอนะ
อ่า
เพราะนักสะสมเก็บจนหมดแล้วอยู่ที่ว่าใครจะไปเทคโอเวอร์กันได้
อืม
สำหรับผมมาตราบใดที่ตาแผ่นดินยังถูกกว่าสมเด็จร้อยปีวัดระฆังอ่ะผมซื้อได้หมด
โอ้โหขอแบ่งหน่อยครับหลังจากแผ่นดิน สี่พันห้าร้อย ขอหนึ่งองค์พี่หัสดิน
โอ้โห แม่
สวยมากๆ
สวยคือต้องบอกว่าเนี่ยเขาเก็บตั้งแต่ตอนที่เริ่มรับฟังข้อมูลใหม่ๆแล้วตอนนี้เอามาแบ่งเช่าให้ผมมีกำไรไหมเขาบอกพี่มีกำไรมากเลย
หกถึงเจ็ดนาทีสี่ถึงห้าร้อยคนดูอ่าสวยจริงแบ่งผมองค์ได้ไหมพี่สายแรกแห่งลมหนาว
เอางี้ สมเด็จ หลังตาแผ่นดิน อ่า เอาแบบตาแผ่นดินนะ เอาเนื้อแบบจัดๆแบบเข้าใจง่ายๆนี่
อืม
ถูกแพงไม่ว่ากัน
ครับ
เขาแบ่งให้เรามา พระไม่มีราคากลางหรอกครับผมบอกเลยเหมือนกับคุณกินอย่างนี้ได้ไหมแบงค์
อืม
อ่า ผลไม้
ครับ
อยู่ในตลาดสดก็ราคาโลละยี่สิบ
ใช่
แต่พออยู่ในโรงแรมราคาลูกก็สองร้อย
อืมโอ้โหจริงจริง
ไม่มีถูกไม่มีแพง
อืม
วันเนี้ยที่เขาแบ่งให้เรามาไม่แพงเขาก็ดูไลฟ์เราอยู่เราจะเอาแพงก็ไม่ได้
อืม ใช่
แต่สำหรับคุณค่าของสมเด็จตาแผ่นดินปีสองสี่เก้าห้าเนี่ยผมบอกเลยว่าร้อยปีวัดระฆังคุณค่าเท่าไหร่เก้าห้าไม่ยิ่งหย่อนกว่าเผลอๆจะดีกว่า
อืม
ปวนบางจาก เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน
ต้องมีหลายหมื่นครับองค์นี้
ปู่อ้นนี่น้องสมเด็จโต
อืมเป็นน้องสมเด็จโต
แท้ไหม
ปิดปูอ้นหมื่นสองพี่คณาทิพย์ โอ้โหเนื้อ
แท้ไหมครับเข้าใจได้ไหมว่านี่คือแท้เนี่ย เข้าใจได้ไหมว่าถ้าคุณซื้อปู่อ้นประคำรอบ ก็ต้องซื้อเนื้อเนี่ยเนื้อใกล้เคียงกับพระสมเด็จโต
มวลสารเน้นๆเลยครับ ดูง่ายครับเน่าเก้าเข้าใจง่าย พอส่องแล้วเด็ดทุกองค์
นี่ โอ้โหเพื่อนๆ ปู่อ้น
แท้อัตโนมัติครับสูตรเดียวกับสมเด็จโต
นี่ แท้ยังไงอ่ะคุณหยิบปู่อ้นมาแล้วคุณก็ไปหยิบเก้าห้าตาแผ่นดินมา เนี่ยคุณไม่ต้องไปเทียบกับยุค หลังๆเลย คนละเรื่อง เห็นไหมถ้าคุณไปเทียบกับเก้าห้าตาแผ่นดิน ตาแผ่นดินไปไหนหมดลูก
ผมได้รู้เรื่องสมเด็จจากอาจารย์เยอะมาก
เนี่ยดูพอไปเทียบกับเก้าห้าตาแผ่นดิน เก่ากว่าเยอะไหม
ก็ไปเยอะพี่
แค่นี้เองการดูพระแค่นี้เองจริงๆ เมื่อเก่าแล้วคือแท้ ถ้าใช้ความเก่าในการดูพระง่ายแค่นี้จริงๆ อ่าหลังประทุนลักษณะของพระปู่อ้นน่ะ คือเขาจะไม่ปาดหลัง
อื
เขาจึงเรียกหลังประทุนไงคือหลังนูนๆ
ม เออวนปุ๊บ ดูพระเป็นเพราะเพจสันขวานเลยครับ
แต่เอาว่าหายากจริงๆอ่ะประคำรอบ
เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับอาจารย์
นี่ ซึ่งเอกลักษณ์พิมพ์อ่ะช่างเดียวกับที่แกะ สมเด็จโตไหมล่ะช่างเดียวกันด้วย
ทางเดียวกันพี่
อันเนี้ย ผมบอกเลยนะ เนื้อแบบเนี้ย เก่าแบบเนี้ยพิมพ์แล้วคุณจะเล่นเป็นวัดเกตก็ไม่ผิด แต่ที่ผมบอกเป็นปู่อ้น เพราะว่า ผมอยู่ที่เนี่ยผมผมเห็นเนื้อปู่อ้นจนชินไง
อาจารย์สอนเข้าใจง่ายเรียนรู้ได้ไม่เบื่อ เก็บแบบนี้สบายใจครับเนื้อเน่าเก่า เนื้อเก่าจริง อาจารย์สอนได้เข้าใจง่ายและเห็นภาพทำให้ผมเข้าใจในการดูพระ
นี่คือสมเด็จที่ผมบอกคุณว่าเนื้อแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจพิมพ์ เป็นพิมพ์อะไรก็แท้เป็นพิมพ์อะไรก็ได้ตังค์ เป็นพิมพ์อะไรก็แขวนนะครับ ได้อย่างมั่นใจทั้งหมด
ลงกล้องมาแล้วใจจะละลายเลยครับ ขอปูอ้นหมื่นสองครับพี่คณาทิพย์
พี่พระปู่อ้นไม่มีราคาหมื่นกว่าบาทจะถูกกว่าเหรียญหม้อเนื่องเป็นไปไม่ได้
ประมูลเลยครับปู่อ้นพี่วัดวัฒนา
ไม่ได้ถูกนะพี่ธรรมนูญบอกที่แพงคือหลังประทุนใช่ไหมใช่หลังประทุนมีการซื้อขายกันหลักแสน แต่ประคำรอบก็หลักแสนเช่นกัน
ใช่ ประมูลครับปู่อ้นได้ครับพี่
โอ่งนี้นี่เด็ด เด็ดดวงพวงมณี
ปิดหมื่นห้าพี่พัดมงคล
คือคือหลักหมื่นกว่าบาทกับพระปู่อ้นอ่ะ ผมบอกเลย นะฮะไม่มีทาง หมื่นกว่าบาท แล้วเอาง่ายๆเราเปรียบเทียบกันว่า สมเด็จร้อยปีวัดระฆังปีหนึ่งห้า กับพระปู่อ้นเนี่ย
อืม
วางคู่กันให้คุณหยิบไปฟรีๆคุณหยิบอะไร
ที่ปูนนี่พี่
หยิบปู่อ้นดิ
ได้ โอ้โห ห่างกันเป็นร้อยปี
ต้องหยิบปู่อ้นก่อนแล้วร้อยปีเนี่ยจะมาหยิบเมื่อไหร่ก็ได้เพราะยังไงก็ยังมีแต่ปู่อ้นแท้ๆแท้ๆไม่มีให้เห็นแล้ว
อืม ผมขอปิดสามหมื่นครับพี่เกียงไกร เคลียร์ราคาใส่มือก่อนครับอาจารย์สวยครับองค์นี้
นี่ครับ
ปิดปูอ้นสองหมื่นเจ็ดพี่วัดวัฒนา
ปู่อ้นบางจากไม่ใช่ราคา นี้ครับ นี่ อ้าวเดี๋ยวเรื่องราวพระปู่อ้น สักพัก โอ้นี่องค์เดียวนี่ เฟี้ยวเลย เนี่ย ดูพระ สมเด็จจากบ้านนี้ทั้งหมดดิ
เคยเห็นขายสี่ห้าหมื่นขึ้นครับพี่นัทนาย
ถ้าถ้า ทันตัวนะถ้าทันยุคอะสี่ห้าหมื่นทุกองค์
โอ้โหแต่ละองค์ ดูง่ายทุกองค์ใช่ครับพี่โอ้เนื้อแต่ละองค์
อันนี้แก่น้ำมัน เนี่ยอันนี้แก่น้ำมัน เนี่ยพระสมเด็จ คือเมื่อก่อนน่ะเราคิดสมเด็จเป็นเรื่องยากเพราะเราไม่รู้จะดูยังไงแต่ถ้าใช้ความเก่าในการดูสมเด็จหรือพระอะไรก็ง่ายนิดเดียว
เดี๋ยวราคาก็จะขึ้นอีกพี่เบสบอกมามามาครับปู่อ้น ดูง่ายทุกองค์ประมูลเลยครับปู่อ้นพี่เกรียงไกร โอ้โหแต่ละองค์
เนี่ยสมเด็จแท้ๆเนี่ยคุณดูนะเวลาคุณคุณมองไปเนี่ยเขาจะมีความสมส่วน และมีชีวิตมีธรรมชาติ เนี่ยที่เก่าอ่ะในเนี้ย ถ้าเรามองด้วยตาเปล่า เราเรียงระดับความเก่าเราจะเห็นเลย นี่เราจะเรียงความเก่าได้เลย
เสียดายไม่มีคนปิดยกกล้องมีแต่ของสวยครับวันนี้
เราเราเราเข้าใจได้ไหมว่าข้างบนเนี่ยเก่ากว่าข้างล่าง ถ้าไปนึกถึงไร่ขิงหนึ่งสี่บ้านแหลมหนึ่งหกนี่คนละเรื่อง
ใช่พี่
ไปนึกถึงสมเด็จวัดระฆังร้อยปีปีหนึ่งห้าเนี่ยเนี่ย
อืม
มองอันนี้แล้วนึกถึงภาพจำวัดระฆังร้อยปีในหัวที่คนละเรื่องเลยนะ
ใช่ ถ้าเมื่อกี้คนปิดสบายพี่สอดซอบอกไม่มีใครปิดเสียดายจังโอ้โห
ผมทำตามกติกาได้มาผมเปิดราคา นี่ถ้าไม่มีใครปิดก็เป็นสิทธิ์ของผม
ประมูลครับผู้อ้นได้ครับพี่สักครู่ครับ เซียนดังๆบางคนดูแต่พิมพ์พี่เค ฮัง
ก็ต้องดูประกอบกันทั้งหมดครับ อ่ะ ก็ไฮไลท์ของวันนี้
ผมเก็บพระสมเด็จก่อนปี สองพันห้าร้อย สบายใจกว่าพระใหม่ๆอีกครับ
อันเนี้ย อันนี้แปดห้านะแบงค์
อืม
เนี่ยแปดห้า
อืมโอ้ยจัด
เนื้อจัดไหม
เดี๋ยวจัดปีอย่างนี้
เนี่ยอินโดจีนแปดห้าดูเนื้อ
ส่วนผมดูพิมพ์เป็นเรื่องสุดท้ายลงสนามครับปู่อ้นได้ครับพี่
อ้าว วันนี้
โอ้พี่พี่ขอปู่อ้นเยอะมาก
มีสององค์เป็นไฮไลท์ นี่
สวัสดีพี่เก่งสิทธิ์ปู่กวนครับ
ปู่อ้นบางจากสวัสดีครับพี่เก่งปู่อ้นบางจากเป็นสมเด็จที่แพงที่สุดของ นะลุ่มน้ำแม่กลอง ผมใช้ นะคำพูดที่ เพื่อนๆเข้าใจง่ายและอาจจะไม่รู้ นะครับว่า เราไปส่องดู แปดห้ากับวน
ยังชอบเลย สมเด็จสวยๆสนุกเลยวันนี้อ่า
อันไหนเก่ากว่า
องค์ไหนเก่ากว่ากันครับ
ซึ่งปู่อ้นเนี่ยเนื้อจะคล้ายปู่ภูเห็นปะ
ใช่ ปู่อ้น
เนี่ยใครที่ซื้อปู่ภูยุคต้นกันเนื้อแบบนี้ อ่า นะครับจะต้องบอกว่า นะครับปู่อ้นวัดบางจาก สมเด็จของท่าน เป็นพระสมเด็จที่แพงที่สุดของลุ่มน้ำแม่กลอง
เนื้อแห้งๆเลยเนื้อแห้งดูง่ายสบายตา
อ่า ท่านเป็นน้อง สมเด็จโตพรหมรังสี หม่อมราชวงศ์อ้นอิสรางกูลณอยุธยา เป็นผู้ที่รวบรวมแล้วก็ผสมผง นะ แล้วก็กดเป็นพระเครื่องให้สมเด็จโตพรหมรังสี นะครับถ้ามีแบบนี้รับเช่าเท่าไหร่ปู่อ้นมีก่อนแล้วส่งมา มีส่งมา เปิดราคา อ่าไม่ซื้อ ให้เตะ นะครับมีก่อนถ้าอยากรู้ราคาเดี๋ยวดูการประมูลแล้วแคปหน้าจอไว้ อ่าได้มาก็นะครับจะมีข้อมูลในการที่จะมาเปิดราคาผม เนื้อสะใจ นี่ ปู่อ้นแพงมากไม่มีตัวจริงๆให้เห็นกันบ่อยนักหรอก ทะลุหลักแสนเนี่ยไปช้านาน นี่ ถ้าถามว่าพิมพ์นี้จัดอยู่ในพิมพ์อะไรก็ต้องจัดอยู่ในพิมพ์หลังประทุน
อืมใช่
นะครับนี่
บางองค์เป็นล้านยังไม่เก่าเท่านี้ พิมพ์เหมือนวัดเกตพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วลงสนามครับอาจารย์
เนี่ยแล้วผมเชื่อนะว่า หลายๆคนได้ไปอ่ะ ก็ อาจจะขายเป็นวัดเกตก็ได้
ปู่อ้นน้องชายสมเด็จโตครับ
อ่าแต่ถ้าเคยเห็นพระปูอ้นติดอยู่ที่คนที่จะเคยเห็นพระปูอ้นแท้ๆน้อยคนแค่นั้นเอง เอาปูอ้นบางจาก ใครอยากได้กดโอเคมา
พี่ๆท่านใดอยากได้กดโอเคมา
คุณค่าสมเด็จหลวงปู่อ้นคือสมเด็จที่แพงที่สุดของลุ่มน้ำแม่กลองครับ แล้วผมเชื่อว่าคนที่รู้ราคา นะฮะ มีไม่ใช่น้อย
โอเคโอเคโอเคโอ้พี่ๆกดโอเคมาเพียบเลย
นี่ เนื้อเข้าใจง่าย ช่างแกะพิมพ์ยังเป็นช่าง คนเดียวคือสมเด็จโตมรณภาพไปแล้วช่างก็ยังไม่ได้เสียชีวิตตามไป ก็ยังอยู่แกะ นะครับพิมพ์พระเครื่องให้กับปู่อ้นบางจาก
แปดห้าลงรักด้วยครับ พี่สุทิน ดูง่ายเข้าใจง่ายครับ
นี่ เป็นไง มันซึ้งตรึงใจ ผมพยายาม ค่อยๆส่องให้มันเป็นคลิปไว้อยู่ใน YouTube เพราะคนน่ะอีกหน่อยจะดูสมเด็จปู่อ้นไม่เป็นหรอกเพราะไม่มีของแท้ให้ดู
เมื่อกี้ทำเอาคุ้มเกินคุ้ม พระสมเด็จต้องดูง่าย ถ้าดูยากวางเลยครับอ่า
ใช่ โอเคไหมเพื่อนๆเนี่ย พยายามให้เห็นเนื้อ พอรู้ไหม ต้องส่องให้เห็นรายละเอียดทุกอย่างไว้ใน YouTube เพราะต่อไปคนที่จะได้เห็นสมเด็จป้วนแท้ๆเนี่ยแทบไม่ค่อยได้เห็นแล้วล่ะครับ
ลุ้นองค์ต่อไปใครจะได้ครอบครอง
ใครได้ไปตอนแรกทุกสองนี่คือกติกาของรายการผม คือแบบเนี้ย ในช่วงหลังอ่ะเขาเล่นเป็น กลุ่มใหม่
อืม
เนื้อแบบนี้นะในช่วงหลังเขาเล่นเป็นกลุ่มใหม่ ซึ่งเนื้อจะเป็นเม็ด เม็ดเม็ด ยิบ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 
กุใหม่หรือสองของนั่นเอง เห็นเอกลักษณ์ช่างพิมพ์แม่พิมพ์ก็ดูออกเลยครับอ๋อ เนื้อทรมานใจโก
อ่า
นี่
แต่เอกลักษณ์พิมพ์เนี่ยสำหรับผมอะ ผมว่าสวยก็คือต้องเป็นยุคปลาย
ใช่ใช่ครับยุคปลาย
คือสวยเห็นไหมเนี่ยการแกะหน้าอก นี่คือการแกะแม่พิมพ์ใหม่ ให้สวยขึ้นไม่ได้ถอดพิมพ์ นี่ศิลปะแบบนี้ ก็นะ
บางคุณผมก็มีพิมพ์นี้ครับเหนือสมเด็จสุดยอดเลย
โห เป็นพระสมเด็จโตยุคปลายนั่นแหละ
โอ้โหเหนือ <laughs> อีกสองยิงมันเลยเหนือ สัดส่วนสวยมากครับใช่
เวลาไม่มีพระให้อ่ะผมก็จะ เสียของแบบนี้ไม่ได้เก็บของแบบนี้